จงเขียนกราฟ r เท่ากับ สาม ไซน์ สองเซตา a คือสาม n คือสอง ความ ความยาวกลีบ เท่ากับสาม จำนวนของกลีบ เลขคู่ สอง n แทนค่า n เข้าไป n คือสอง ได้สี่กลีบ มุมเริ่ม ไซน์เริ่มที่ เก้าสิบ องศา ส่วนด้วย n สี่สิบห้า ระยะห่างเท่ากับ สามร้อยหกสิบ หารด้วยจำนวนกลีบ เริ่มที่ สี่สิบห้า บวกทีละ เก้าสิบ ไปเรื่อย มันจะอยู่กึ่งกลาง บวก เก้าสิบ ไปเรื่อย ยาวสาม โอเค มาอีกหนึ่งข้อ จงเขียนกราฟ r เท่ากับ สอง cos สามเซตา อ่าข้อสอบ อ่า ให้ตาราง มาด้วยให้ตารางมาด้วย อ่ะข้อสอบให้มาประมาณนี้ โอ้ย ทีนี้ คิดเลขก่อน สอง ศูนย์ไปแทน ข้อศูนย์ได้หนึ่ง ก็ได้สอง ที่เหลือก็ไปคิดเลขมา อืม ที่เหลือจะเป็นทด อ่ะ ทดนะ ทด บรรทัดที่สอง คอส สาม เซตา ของบรรทัดที่สองคือ พายส่วนสาม ตัดตัดเหลือ คอสพาย คอสพายได้ลบหนึ่ง ก็ได้ลบสอง ต่อมา บรรทัดที่สาม สอง วงเล็บ คอสสามพาย คอสสามเซตา คอสสามเซตาของบรรทัดที่สามก็คือ สองพายส่วนสาม นะ นี่คือบรรทัดที่สามนะ คอสสาม แล้วก็ไอตัวเซตาก็คือ ของบรรทัดที่สามก็คือสองพายส่วนสาม สามตัดสาม เหลือคอส สองพาย มุมสองพาย ก็คือมุมสามร้อยหกสิบนั่นเอง มุมสามร้อยหกสิบ ก็คือมุมเดียวกับมุมศูนย์องศา ก็ได้หนึ่ง ก็ได้สอง ก็ได้สองมุมศูนย์ ลบสองมุม พายส่วนสาม สองมุม สองพายส่วนสาม ร้อยแปดสิบหารสามได้หกสิบ หกสิบไปคูณกับสองเป็นร้อย ยี่สิบ โอเค ทีนี้เอาจุดไปพอต มุมศูนย์ บรรทัดแรก มุมศูนย์อยู่ฝั่งขวา บรรทัดแรก มุมศูนย์อยู่ฝั่งขวา ยาวสอง จุดนี้ ต่อมา บรรทัดที่สอง หกสิบ แต่สังเกตนะ หกสิบ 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 อยู่ใกล้ๆเก้าสิบ ประมาณนี้ หกสิบ นี่คือ หกสิบ องศา แต่สังเกต R มันติดลบให้ใส่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ยาวสอง จากจุดศูนย์กลางมายาวหนึ่งยาวสอง จุดนี้ ถ้าเจอ R ติดลบให้ใส่ฝั่งตรงข้าม ต่อมามุมหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ใกล้ๆเก้าสิบ เก้าสิบไปอีกสามสิบ ยาวสอง กราฟต้องผ่านสามจุดนี้ ทีนี้ มาดู ของเดิม ความยาวกลีบเท่ากับสอง ข้อนี้นะ a คือสอง n คือสาม จำนวนกลีบเท่ากับ n เพราะเป็นเลขคี่ มุมเริ่มคอสเริ่มศูนย์ ระยะห่างระหว่างกลีบข้อที่สี่นะสามร้อยหกสิบหารด้วยจำนวนกลีบ หารด้วยสาม แต่ละกลีบห่างหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะเริ่มวาด เริ่มศูนย์องศา ยาวสองพอดี กลีบต่อไปห่างหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ศูนย์บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอดี แล้ว กลีบต่อไปห่างอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบของเดิม บวกอีกระยะห่างคือหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบ มุมนี้ก็คือมุม สองร้อยสี่สิบ จุดนี้ ก็คือมุม สองร้อยสี่สิบองศา พอดี จะได้สามกลีบ ยาวสองพอดีโอเคตอบ